งพูดเพื่อต้องการรักษาพระพุทธศาสนานะ ต้องการรักษาหลักธรรมหลักวินัยที่เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าเมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพานหรือตายจากลูกจากหลานนี่พูดภาษาบ้านเรานี่ พวกเธออย่าคิดว่าพวกเธอไม่มีที่พึ่ง พระธรรมพระวินัยนั่นแหละเป็นตัวแทนของเราตถาคตเห็นไหมล่ะ ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใด ไม่มีที่พึ่งอื่นที่พึ่งใด มีแต่พระธรรมพระวินัยเท่านั้น กราบไหว้ รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งกราบ ทั้งไหว้นี่พ่อเรานี่ครูเราศาสดาเราคือธรรมคือวินัย มอบกายถวายชีวิตลงที่นั่นประพฤติปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแหละความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมก็จะเกิดแม้นหากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมจนถึงขั้นเข้าสู่มหาปรินิพพานในที่สุดขออนุโมทนาด้วยสาธุ